หนังสือรวมรสมืออาม่าต้อนรับ 8 เทศกาลจีน สวยงามตั้งแต่หน้าปก แม่นันสั่งทำเป็นพิเศษ คำว่ารวมรสมืออาม่า ตัวอักษรปั๊มทองเคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทรงคุณค่าตั้งแต่การผลิตจนกระทั่งถึงเนื้อหาภายใน รวมรสมืออาม่า ความตั้งใจของแม่นันเองว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นคู่มือของคนที่ทำอาหาร หรือคนที่ต้องการรู้ความหมายของเทศกาลทั้ง 8 ใน 1 ปีด้วยว่ามีอะไรบ้าง วิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ เปิดออกมาเนี่ยในสารบัญมีบอกว่าเทศกาลที่ 1 เทศกาลที่ 2 แต่ละเทศกาลเนี่ยมีความหมายอะไร เช่น เทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่ 1 จุงจดก็คือตรุษจีน เราก็จะมาทำขนมฮวกก้วยเป็นขนมโบราณหาทานยาก นำมาเปิดเป็นเมนูที่ 1 ไหว้เบิกฤกษ์เบิกชัยต้อนรับปีใหม่ แม่นันบอกวิธีทำพร้อมทั้งภาพประกอบอยู่ในเล่มนี้อย่างละเอียดเลย เชงเม้ง ทำไมเราถึงต้องไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสาน และในวันเชงเม้งเมนูที่ขาดไม่ได้เลย และเป็นเมนูที่หาทานยากมากๆ ก็คือจูชังเปี้ยหรือจือชังเปี้ยนะคะ 1 ปีจะได้ทานเพียงหนึ่งครั้ง เขามีรสชาติที่หวานๆ เผ็ดหอมพริกไทยหน่อยๆ เค็มนิดๆ แต่อร่อยอย่างลงตัว แล้วพอเปิดไปเรื่อยๆ ก็จะเจอเทศกาลต่างๆ เจอเมนูต่างๆ ให้ได้ฝึกทำกัน หนังสือเล่มนี้หลายๆ ท่านได้รับแล้ว ปีใหม่เราก็จะมาเริ่มต้นปีด้วยวันตรุษจีน แล้วมันก็จะเวียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้ง 8 เทศกาล ทั้ง 27 เมนูที่แม่นันบรรจุไว้ ได้ทดลองทำ ค่อยๆ อ่านเนื้อหา แล้วก็ค่อยๆ ทำกันนะ คือแม่นันอยากให้อ่านก่อน อ่านเพื่อความเพลิดเพลิน ความหมาย แล้วก็รู้ว่าขนมแต่ละเทศกาลมีอะไรบ้างนะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะทำเมนูใด แม่นันแนะนำอย่างนี้ หนังสือมันจะได้ไม่ช้ำนะคะ คือสมมุติว่าต้องการทำขนมบัวลอย เราเปิดมาหน้าเมนูขนมบัวลอย แล้วเราก็ถ่ายรูป ถ่ายสูตรลงในมือถือ แล้วค่อยไปทำ อย่าไปเปิดเล่มนี้ อย่าไปเปิดเล่มนี้ในครัว เพื่อเปิดไปทำไป เปิดไปทำไป หนังสือมันช้ำ เพราะว่ามือเราจะมันทั้งน้ำเอยทั้งอะไร เดี๋ยวมันเปียกไป มันเสียดายค่ะ หนังสือแพง แล้วหนังสือมันก็ดีด้วย มันทรงคุณค่ามากๆ นะคะ เพราะฉะนั้นแม่นันอยากให้ใช้อย่างถนอม และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือสูตรขนมในเล่มนี้ บางสูตร แม่นันใส่สูตรใหญ่ไว้ เพราะว่าแม่นันใส่สูตรตามจริงในขณะที่แม่นันทำเมนูนั้นๆ ลงหนังสือ เพราะฉะนั้นมือใหม่หัดทำแนะนำให้ทอนสูตรเหลือแค่ครึ่งเดียว เช่น เมนูอั่งถ่อกล้วย มันเยอะ แม่นันทำเยอะ ก็ทอนให้เหลือครึ่งเดียว อยากเทสรสชาติดู เราก็ทำแค่ครึ่งสูตร ส่วนเมนูเปิดตรุษจีน เมนูฮวกก้วยเมนูนี้เนี่ย แม่นันแนะนำให้ทำไปเลยหนึ่งสูตร เพราะว่าหนึ่งสูตรเท่ากับความใหญ่ของรูปนี้ แล้วก็จะออกมาสวยงามตามนี้เลย เดี๋ยวแม่นันจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของพิมพ์ให้นะคะ ว่าแม่นันใช้ภาชนะเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ กำลังสวยเลยนะคะ เฉพาะเมนูนี้แม่นันแนะนำให้ทำหนึ่งสูตรเต็ม